การจัดเก็บแฟ้มข้อมูล ในส่วนของการจัดเก็บแฟ้มข้อมูลในระบบปฏิบัติการนะคะ ก็จะช่วยให้เราสามารถจัดเก็บแฟ้มข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ โดยที่การจัดเก็บนี้เราจะแบ่งออกเป็น สอง มุมมองค่ะ ก็คือมุมมองของผู้ใช้งาน ที่จะทำให้เรารู้ถึงวิธีการใช้งานทั่วไป อย่างเช่น การตั้งชื่อนะคะ หรือว่าการเปลี่ยนชื่อการย้ายตำแหน่งของแฟ้มข้อมูล กับอีกมุมมองหนึ่งค่ะ เป็นมุมมองของผู้สร้างระบบแฟ้มข้อมูลนะคะ ซึ่งจำเป็นจะต้องบริหารจัดการพื้นที่หรือว่าเนื้อที่ในการจัดเก็บข้อมูลลงบนดิสก์ให้มีประสิทธิภาพ ลักษณะของการจัดเก็บข้อมูลนะคะ เราจะเก็บข้อมูลได้เป็น สี่ แบบค่ะ ก็คือแบบที่เป็นการจัดเก็บข้อมูลแบบต่อเนื่อง แบบข้อมูลแบบ Linked List นะคะ จัดเก็บแบบตาราง แฟต และการจัดเก็บข้อมูลแบบ Index Node ในการจัดเก็บข้อมูลแบบต่อเนื่องหรือ continuous allocation นะคะ แฟ้มข้อมูลเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็นบล็อกๆนะคะ โดยที่แต่ละบล็อกเนี่ยจะมีขนาดเท่าๆกัน แล้วก็ให้ง่ายต่อการบริหารจัดการนะคะ โดยที่จะเริ่มจัดเก็บที่บล็อกที่ศูนย์ แล้วก็จัดเก็บเรียงต่อๆกันไปเรื่อยๆค่ะ ซึ่งลักษณะแบบนี้ค่ะ ก็จะมีการจัดเก็บข้อมูลเรียงต่อๆกันไป แล้วก็จะก่อให้เกิดข้อเสียก็คือมีพื้นที่ว่างเยอะในกรณีที่เรามีการลบแฟ้มข้อมูลนั้นออกจากระบบหรือว่าออกจากคอมพิวเตอร์ในการจัดเก็บข้อมูลแบบต่อเนื่องนะคะ จากตัวอย่างนะคะ เอ่อ เราจะมีแฟ้มข้อมูลอยู่ สาม แฟ้มนะคะ ก็คือ A B C นะคะ A ก็จะแทนด้วยสัญลักษณ์ตามในรูปเลยนะคะ ก็จะเห็นว่า เอ่อ ในการจัดเก็บเนี่ย มันจะเริ่มต้นจัดเก็บที่ตำแหน่งที่ห้านะคะ ตำแหน่งที่ห้า ถ้าเราดูจากตัวถังในการจัดเก็บนะคะ หรือว่าตัว เอ่อ database ในด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเห็นว่าตัวสีแดงที่เป็นการจัดเก็บเนี่ยจะเริ่มที่ตำแหน่งที่ห้า มีความยาวเท่ากับสาม หมายความว่าเก็บไปอีก สาม ตำแหน่งนะคะ นั่นหมายความว่าเริ่มตำแหน่งที่ห้า เก็บไปอีก สาม ตำแหน่งก็จะสิ้นสุดที่ตำแหน่งที่เจ็ดนะคะ นี่ก็เป็นการลักษณะการจัดเก็บข้อมูลแบบต่อเนื่อง เริ่มต้นตรงไหนจัดเก็บต่อกันไปเรื่อยๆ จนกว่าจะจะครบความยาวนะคะ ในส่วนของการจัดเก็บข้อมูลแบบ Linked List นะคะ อันนี้ก็จะมีความเข้าใจแบบงุนงงนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะต้องเชื่อมโยงไปหาตำแหน่งนั้นๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การจัดเก็บข้อมูลแบบเดียวกันเลยนะคะ จะเริ่มต้นของอย่างตัวแฟ้มข้อมูล A จะเริ่มต้นตำแหน่งที่ห้านะคะ เริ่มต้นที่ตำแหน่งที่ห้าและไปสิ้นสุดที่ตำแหน่งที่หนึ่ง โดยที่ลักษณะการจัดเก็บข้อมูลของแฟ้มข้อมูล A เนี่ย จะมีการจัดเก็บแฟ้มข้อมูลอยู่ที่ตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่ห้า และตำแหน่งที่สิบสองนะคะ ให้ดูที่สีแดงนะคะ โดยที่ถ้าเริ่มต้นที่ตำแหน่งที่ห้า มันก็จะถูกชี้ไปยังตำแหน่งถัดไปก็คือตำแหน่งที่สิบสองนะคะ โดยที่ Linked List เนี่ยจะเป็นลักษณะของการชี้ไปหาตำแหน่งนั้นๆนะคะ แล้วก็เมื่อจากตำแหน่งที่ห้าปุ๊บเนี่ยมันก็จะชี้ไปยังแฟ้มข้อมูลเดียวกันก็คือที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งสิ้นสุดก็จะเห็นได้ว่าการจัดเก็บข้อมูลของแฟ้มข้อมูล A ไม่ได้ต่อเนื่องกัน มีการจัดเก็บแยกกันได้นะคะ แต่ว่าเวลาเรียกมาหรือว่าเวลาเปิดไฟล์นี้มาค่ะ มันก็จะเรียกตามตำแหน่งของการชี้เพื่อเอาไฟล์เหล่านั้นเนี่ยมารวมกันให้เราอ่านข้อมูลนั้นได้อย่าง smooth แล้วก็มีประสิทธิภาพ ในส่วนของการจัดเก็บข้อมูลใน Linked List นะคะอ่าอันนี้ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นบล็อกลำดับที่ หนึ่ง ลำดับที่ ห้า และลำดับที่ สิบสอง นะคะ ก็ไม่มีการไม่มีความต่อเนื่องกัน หรืออย่างข้อมูลในแฟ้มข้อมูล B ก็เช่นกันค่ะ ไม่มีการเก็บข้อมูลในเรื่องของการต่อเนื่องกันนะคะ โดยเราจะใช้ลูกศรหรือว่าการชี้ไปยังตำแหน่งถัดๆไปของตัวการจัดเก็บแฟ้มข้อมูล และระบุตำแหน่งที่สิ้นสุดของข้อมูลนั้นๆค่ะ ส่วนแบบที่ สาม ค่ะ เป็นการจัดเก็บข้อมูลแบบแฟ้มตาราง FAT นะคะ โดยที่เราจะใช้ตาราง FAT เนี่ยมาจัดการพื้นที่ว่างนะคะ โดยที่เราสามารถจัดเก็บข้อมูลลงไปในเป็นตารางดัชนีนะคะ แล้วก็ใช้ตารางนี้ควบคู่กันกันกันกับการเข้าถึงแฟ้มข้อมูลนะคะ โดยกลุ่มต่างๆที่มีการจัดเก็บในกลุ่มของข้อมูลเนี่ยเราจะเรียกมันว่าคลัสเตอร์แล้วก็มีการใช้หลักการของ Linked List ก็คือมีเส้นทางในการเชื่อมโยงไปหาตำแหน่งที่จัดเก็บของข้อมูลนั้นๆนะคะ แล้วก็เมื่อเวลาที่ไปถึงจุดสิ้นสุดไฟล์ก็จะมีสิ่งที่ระบุนะคะ เรียกว่า อี โอ เอฟ หรือว่า end of file นะคะ โดยมีเครื่องหมาย marker บอกว่านี่คือจุดที่เป็นจุดสุดท้ายของไฟล์ข้อมูลนั้นๆนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะ การจัดเก็บข้อมูลแบบตาราง FAT จะมี สอง ส่วนนะคะ ก็คือมีตารางในการจัดเก็บขึ้นมานะคะ ให้ดูจากถังซ้ายมือก่อนนะคะ disk block เนี่ย เราจะเห็นว่ามันมีการจัดเก็บแฟ้มข้อมูล A B C นะคะ สีแดง สีส้ม แล้วก็สีเขียวนะคะ โดยที่ถ้าเป็นแฟ้มข้อมูล A นะคะ จะเริ่มต้นที่ตำแหน่งที่ ห้า นะคะ เราเราก็จะต้องไปดูในตารางนะคะ โดยที่หมายเลขข้างหน้าไม่นับเป็นตำแหน่งนะคะ จะนับตำแหน่งแค่ตำแหน่งสี่เหลี่ยมขาวๆเท่านั้นนะคะ ตาราง FAT table เนี่ยให้ดูจากช่องสี่เหลี่ยมขาวๆเท่านั้นนะคะ จะเห็นได้ว่าถ้าเราเริ่มต้นที่ตำแหน่งที่ ห้า เรามาดูในตาราง FAT ในตำแหน่งที่ ห้า ค่ะ จะเก็บข้อมูลหมายเลข สิบสอง อยู่เห็นไหมคะ ดูจากตัวเลข สี่ นะคะ ช่องแรกคือหมายเลข สี่ และช่องที่ สอง คือหมายเลข ห้า นะคะ เก็บข้อมูล สิบสอง อยู่ จากนั้นค่ะ มันก็จะชี้ไปยังตำแหน่งต่างๆนะคะ โดยที่จากที่ตำแหน่งที่ สิบสอง นะคะ จะเห็นว่าเริ่มต้นที่ ห้า ใช่ไหมคะ แล้วก็เวลาการเก็บเนี่ย มันก็จะลิงก์ไปยังตำแหน่งที่ สิบสอง และจาก สิบสอง ค่ะ ก็จะวิ่งไปที่ตำแหน่งที่ หนึ่ง ซึ่งพอเราไปดูตำแหน่งที่ หนึ่ง ค่ะ มันเขียนว่า อี โอ เอฟ หมายถึง end of file ก็คือเป็นจุดสิ้นสุดของไฟล์แฟ้มข้อมูล A นั่นเองนะคะ ในส่วนของการจัดเก็บข้อมูลแบบ index node นะคะ หรือว่า inode อันนี้ก็จะมีความซับซ้อนขึ้นอีกนิดนึงนะคะ โดยการที่เราจะเก็บข้อมูลต่างๆ ลงใน directory นะคะ แล้วก็ index block โดยที่เราจะเก็บ pointer เริ่มต้นของแต่ละแฟ้มข้อมูล แล้วก็แฟ้มข้อมูลนั้นเนี่ยก็จะมี pointer ชี้ไปยังแต่ละบล็อกนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ อันนี้เป็นแบบ direct block pointer นะคะ ก็จะเห็นว่าการเก็บข้อมูลแฟ้มข้อมูล เอ บี ซี ของเรานะคะ อย่างแฟ้มข้อมูล A ค่ะ ถ้าเราดูจากตารางด้านล่างเห็นไหมคะ ตารางด้านล่างเนี่ยจะมีการเก็บข้อมูล สิบสี่ สิบแปด ยี่สิบแปด แล้วก็ สิบห้า แล้วก็ อี โอ เอฟ เห็นไหมคะ จะเห็นว่าเวลาที่เราจัดเก็บข้อมูลค่ะ ในถังด้านซ้ายมือหรือว่า disk block เนี่ย จุดเริ่มต้นของแฟ้มข้อมูล A อยู่ที่ตำแหน่งที่สองนะคะ ตำแหน่งที่สอง ปกติ index หรือว่า disk block จะเริ่มตำแหน่งที่ศูนย์นะคะ ตำแหน่งที่สองก็คือ เริ่มจากศูนย์ หนึ่ง สอง ก็คือสีแดงนะคะ ในแถวที่ศูนย์เห็นไหมคะ สีแดงนะคะ แล้วมันก็จะถูกชี้ไปยัง ตำแหน่งที่ ตัวเลขที่เป็นตัวเลขสิบแปดนะคะ เออ สิบสี่ ขอโทษทีค่ะ ไปที่สิบสี่นะคะ สอง แล้วไปสิบสี่ค่ะ เราจะดูได้จากตัวแถวที่เป็นหมายเลขสิบสองอยู่ข้างหน้าของ disk block เห็นไหมคะ ก็จะมีเส้นที่ชี้ลงมายังตัวแฟ้มข้อมูล A เช่นกันนะคะ และจาก สิบสี่ ก็จะไปที่ สิบแปด ค่ะ แล้วจาก สิบแปด ก็จะกลับมาที่ สิบห้า นะคะ แล้วก็กลับไปที่ อี โอ เอฟ นะคะ ก็คือจบที่ตำแหน่งที่เก็บข้อมูล สิบห้า อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าการชี้ไปยังจุดต่างๆค่ะ เราก็จะใช้หลักการของ Linked List เข้ามาช่วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีตารางในการจัดเก็บ Index เหล่านั้นอยู่ด้วยนะคะ ในส่วนของแบบ indirect point นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยนี่คือคำอธิบายที่อาจารย์อธิบายให้ดูนะคะ ว่าถ้าเราดูแค่เฉพาะแฟ้มข้อมูล A นะคะ มันก็จะมีการเชื่อมโยงไปดังนี้นะคะ ให้ดูจากเส้นนะคะ เส้นที่อาจารย์แยกออกมาให้นะคะ เมื่อกี้มันเป็นภาพรวมของทุกเส้น แต่นี้อาจารย์แยกออกมาให้แค่เฉพาะแฟ้มข้อมูล A นะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามันมีการชี้ไปยังตำแหน่งที่ระบุไว้ในตัวตาราง index ในส่วนของการจัดเก็บข้อมูลแบบ indirect pointer นะคะ ก็จะเป็นการจัดเก็บข้อมูลแบบ multi blocks นะคะ ก็คือเก็บแบบหลาย ๆ บล็อกด้วยด้วยกันนะคะ แล้วก็มีต้องเก็บข้อมูลที่มีขนาดใหญ่กว่า สิบ กิโลไบต์นะคะ แต่ว่าไม่เกิน สองร้อยห้าสิบหก กิโลไบต์นะคะ ซึ่งเราเก็บบล็อกพวกนี้ได้ไม่เกิน สิบ หมายเลขนะคะ นอกจากนี้ค่ะ เรายังมีลักษณะการจัดเก็บข้อมูล index node แบบที่เรียกว่าเป็น double indirect block pointer นะคะ ซึ่งก็ใช้หลักการชี้ไปยังตำแหน่งต่างๆของตัว index นั้นด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะของตัวข้อมูลการจัดเก็บข้อมูลแบบ index node นะคะ หรือว่า inode นั่นเองนะคะ ถ้าเราดูดีๆ ก็จะเห็นว่ามันจะมีบล็อกต่างๆ เกิดขึ้น แล้วก็ชี้ไปยังตำแหน่งต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมทั้งหมดของลักษณะของการจัดเก็บข้อมูลในคอมพิวเตอร์ค่ะ